เดี๋ยวผมขายธนูออก ก่อเกิด ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ HYUZU ในวันนี้ผมจะมาเล่น เอรันดอร์ป่านะครับ ซึ่งเซตในวันนี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็น เซตตาม อ่า top serv นะ อันดับหนึ่งนะครับ นี่ฮะ เป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับทุกคน ก็ใครอยากรู้บ้างครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ แต่ว่า ทีมเขาเนี่ย มี ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ ซี ซี หนา แต่ว่า มีความน่ารำคาญพอสมควรนะ ในช่วง late game ผมน่าจะเปลี่ยนออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับทุกคน และในเกมนี้นะครับผมได้เล่นใน rank con ประมาณ สามสิบ กว่าดาวนะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่
ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ และในเกมนี้นะผมได้เจอกับอ่าดีแลกเม็ดม่วงนะครับ อยู่ทีมตรงข้ามนะ โอเค ที่จริงเราเล่นเอรันดอร์เนี่ยเราควรฟาร์มแล้วก็ไปจบ เลน off นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นอ่า โรค buff ฟ้าซินโดรมนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มตัวไหนก็ตามนะ ผมจะ เริ่มที่ buff ฟ้าก่อนตลอดนะทุกคน ก็ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับ แต่ว่าจะเล่นมันก็ ไม่ได้เสียหายนะ โอเคเราก็ฟาร์มไปนะครับ เราเป็นเอรันดอร์เนี่ยฟาร์มค่อนข้างไวนะ แล้วก็ เงินเราเนี่ยจะค่อนข้างนำนะ เพราะว่า เราฟาร์มไวนะทุกคน โอเคนะ อันนี้ก็ เปิดประเดิมด้วยเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเราโดน first เนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเกมนี้เราจะชนะ พอเรา first blood ทีไรเนี่ยแพ้ทุกตานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาจบล่างนะ แล้วตอนนี้ mage เขาเดินมาอย่างนี้จะรอดหรือเปล่า ตีครับใครไปเรื่อยโอเคครับ mage เสีย flick นะ ก็เสีย flick ในช่วง fight มังกรนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า ช็อตนี้ผมพลาดนะ ดูนะทุกคน เนี่ยโดนดักครับ ส่วนมิน่าเรานะ roam เราไปยืนอยู่กับ carry นะ เขาไม่มาโซนให้นะ ผมก็ ไม่เข้าใจนะว่าจะไปยืน อ่าอยู่หน้าป้อมเขาทำไมนะ ตัดมาช็อตที่มังกรนะ อันนี้ผมเก็บนาคอไปได้นะครับ น่าจะได้มังกรนะครับ เพราะว่า ป่าเขาไม่อยู่แล้วนะ ตีไปครับ โอเค ฟาร์มเสร็จก็ไปหาฟาร์ม อ่า creep ตัวอื่นต่อนะ อันนี้ผมว่าจะมาเวทนะ แต่ว่าลิกเตอร์เขาอยู่นะจะไม่ได้นะ ฟาร์มไหมฮะ ไม่มีอะไรมากครับ อยากรวยต้องฟาร์มครับ ตีหมดฮะ จะปูจะนกจะหมาจะแมวผมตีหมดนะ ทีมเขาก็ได้ dark ไปนะ เราก็แบ่งๆบ้างนะครับ เราเป็นคนใจดีนะครับ แล้วตอนนี้เลนล่างเหมือนจะมี fight ครับ ผมก็รีบไปเติมนะ carry เสีย flick ครับ mage น่าจะไม่รอดนะ โอเคครับทุกคน แล้วช็อตนี้ผมหิวครับ เรียบร้อยครับ แตก อ้าว เกิดมาครับ มี fight อีกแล้วนะ เพิ่งไปตี buff ฟ้ามา ทีมเรานี่สู้ไม่หยุดนะครับ แล้วยังไง รู้สึกว่าฉี่เขาน่าจะไม่มี ulti นะครับ ก็เรียบร้อยไป เราไปเคลียร์กลางต่อนะครับ เฮ้ย กลางบ้าอะไรนี่มันบน เดินไปแท็กกลางบ่อยนะ หลงเล่นหมดละ เดินไปไหนครับ มีแต่กลางนะครับ แล้วช็อตนี้นะครับ ผมก็จะเอาลิกเตอร์นะ แต่ว่านะทุกคนดูนะ ผมกลับไปครับ แล้วโดนงัดครับ เมื่อกี้ผม skill หนึ่งติดหินนะ เนี่ย ไม่ได้ขยับครับ late game เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นออกเท้ากันซีซีนะ แล้วช็อตนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะครับที่เดิมนะ ไม่เข็ดไม่จำ แต่ไม่กล้าเข้าสุดนะครับ กลัวลิกเตอร์เขามี ulti ก็ต่อเลือดเข้าไปนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็แบบเงินนำมากเลยนะครับ ถึงผมอาจจะทำอะไรไม่ได้ผมก็ตัดทรัพยากรทีมเขาเนาะ ใช้ไปเรื่อยครับ เขากลับบ้านได้เนี่ยก็โอเคแล้วนะ เพราะว่ามีโอกาสเสียป้อมนะครับ แต่ว่า creep เราเนี่ยก็ไม่มีเลือดนะครับ ผมเลยมาตัด buff แดงเนาะ เนี่ยเราก็ตัดหมดฮะ เขามี creep อะไรเราตีให้หมดนะทุกคน ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยทีมเขาเนี่ยก็จะจนนะ เพราะว่าเขาไม่มีอะไรให้ฟาร์มนะ ผมฟาร์มไปหมดแล้วไง ผมก็จะแบบเนี่ยรวยมากครับทุกคน ถึงถึงรวยมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ก็ก็ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มอย่างเดียวครับ เรานักธุรกิจ ทำสวนทำฟาร์มทำไร่ครับ ไม่เน้นฆ่าคนนะครับ เน้นกินพืชครับ ไม่กินสัตว์ แล้วลิกเตอร์อยู่ซ้ายครับ งัดมาอย่างนี้ โอเค เขาไม่เอานะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แล้วเพื่อนเราจะเอาหรือเปล่า ฟึบ ยังไง ต่อเข้าไปครับ โห ผมตอดเขาแต่ผมเจ็บกว่านะ มี creep ตี creep มีคนตีคนครับ ที่บ้านสอนไว้นะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมลบ skill หนึ่งของดีแลกได้ด้วยนะ แต่ก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> ผมไปเอาเลยครับไม่ได้นะ เข้าไปใกล้นี่ก็โดนซีซีแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนบวกอีกแล้วนะ เกมนี้ sup ผมเล่นแปลกๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ จังหวะโซนเนี่ยไม่ควร ไม่ไม่โซนนะ จังหวะที่แบบไม่โซนเนี่ยเขาดันเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วช็อตนี้จะเอาดีแลกครับ ได้นะ แต่ว่าเอรันดอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น อ่า carry ที่มันแพ้ carry ครับ แพ้อะไรวะ โห แล้วเมื่อกี้ลิกเตอร์เขาเนียนมากนะ คือที่เห็นผมเปิดตั้งค่าบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ผมกดผิดนะทุกคน คือผมจะไปเปิดดูอ่าช่องช่องเงินส่วนรวมฮะ อ่า แต่มันแบบไปกดโดนตั้งค่าบ่อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่านิ้วผมเป็นไรนะ <laughs> ก็อ่าขออภัยนะถ้ารำคาญนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนนะครับ เออเอรันดอร์นะมันแพ้ carry นะครับทุกคน ใช่ มันเป็น carry แต่ว่าแพ้ carry ทุกตัวเลยนะ ก็ผมเป็นไว้ตัวหนึ่งก็หาไฮยาเตะแล้วกันนะ ที่พอจะแบบสูสีนะเล่นได้ แต่ที่แพ้สุดๆเนี่ยก็น่าจะไวโอนะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยเล่นกิ้งมายิงเรานัดเดียวนะ คือถ้ามันเป็นตัวอื่นนะครับ มันต้องตีเราหลายทีนะ แต่ว่าแบบไวโอเนี่ยมันตีเราทีเดียวจุกเลยนะครับ ไม่ทันได้กลับเลยนะทุกคน แล้วช็อตนี้โดนผลักอย่างนี้รอดยากครับทุกคน โอ้โห ต้องออกรองเท้ากันซีซีแล้วนะ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ มาอย่างนี้มันขึ้นบ้านแล้วแบบมีโอกาสพลาดบ่อยนะครับทุกคน โหดูดิ เขายิงผมนัดเดียวเองนะ แต่ไม่เป็นไรเรารีเลือดได้นะ เราตีดูดเลือดแรงครับ อือหือ กลับเลย เจออย่างนี้ผมนี่วิ่งเลย ฟาร์มต่อครับ ฟาร์มจนรวยครับ มีแต่ตังค์ครับ ทำอะไรไม่ได้ เคลียร์คีปไปครับทุกคน โห นี่ขนาดออกรองเท้ากันซีซีนะครับ ซีซีมันแบบมางอกมาแงกอ่ะ มันไม่ใช่ซีซีหนานะ แต่ว่าถ้าโดนทุกตัวรวมๆอัดเข้าหน้านี่ก็เดินไม่ได้นะครับ แยกดันไปครับ ตอนนี้เพื่อนเราเอาได้นะ แล้วก็ปล่อยไปครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนยังฝืนเล่นต่อเนี่ยอาจจะเสียนะ ตอนแรกผมว่าจะรอตี dark นะครับทุกคน แต่เหมือนว่าเพื่อนเรานี่เอาสุดนะ ก็เลยต้องไปเติมเพื่อนก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราได้ธนูตีไกลมาแล้วนะครับ ถามว่าผมออกทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเท่ครับทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะจบบ้านได้นะ จบไม่ได้ครับ เขาเคลียร์คีปไปหมดแล้วนะ ทีมเราตายด้วย แล้วช็อตนี้ผมกดธนูตีไกลสู้นะ นี่ฮะ ไม่รู้กดทำไมระยะตีเท่าไวโอเลย แล้วช็อตนี้ครับกดตีแบบยิกๆเลยนะ แล้วนาคอสมาครับ โอเคเขาไม่เข้าผมนะ นี่นะฮะ พลังเงินนะครับทุกคน เราก็แบบมีแต่ตังค์นะ เอาเงินไปฟาดหัวเขานะครับ ถ้าเขาพุ่งมาจริงๆเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ ฟาร์มอย่างเดียวครับทุกคน ตอนนี้ผมน่าจะเงินนำสักประมาณ สองพัน ได้แล้วนะ ผมเองก็จำไม่ได้นะครับ แล้วจังหวะนี้ครับใครครับ ลิกเตอร์ไม่รอดนะ เรานี่มีทั้งอีลิน มีทั้งเฟนิกซ์ มีทั้งเอรันดอร์นะ คือถ้าเลือกตัวแบบ แทงค์มานี่ยืนยากนะ ทีมเขาเลย draft เป็นลิกเตอร์นะครับ
สิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
แล้วช็อตนี้ผมเรียกเพื่อนมาตี dark นะทุกคน จะได้ขึ้นบ้านเนาะ เดี๋ยวเราตีเสร็จเนี่ยน่าจะปล่อยล่างนะครับ เพราะว่า เลนล่างเนี่ย creep อ่า creep เขาดันมานะครับ creep เราเนี่ยค่อนข้างต่ำนะ โอเคครับ เราขึ้นบ้านเขายากมากนะ เพราะว่า มันมีดีแลกนะ ดีแลกเนี่ยมันเป็นตัวที่กันบ้านได้ดีมากเลยนะครับ และยิ่งเกมนี้แล้วเราเจอเป็นดีแลกเม็ดม่วงนะครับ
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์
เล่นค่อนข้างช่ำเลยนะครับ
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
รอ creep ดันมาครับ ป้อมล่างเราน่าจะได้นะ ถ้าแตกสามทางเนี่ยก็ อ่า ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะ โอเคทุกคน จังหวะนี้ก็ ตีไปเรื่อยๆครับ เคลียร์ creep ทำเลนไปครับ จนกว่าจะจบเนี่ย ทีมเขาก็จะไม่มีโอกาสได้ออกมาทำอะไรแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ทีมเขาเริ่มออกมาทำอะไรแล้วนะครับ แล้วยังไง โอ้โห โอ้โห ยังไม่ทันเข้าไฟเลยจะตายอีกแล้ว ผมเหนื่อยมากเลยต้องเจอไบโอเนี่ย คือทีมเรามีมูลาดนะครับ ถ้ามูลาดเล่นดีๆเนี่ยก็ ไปล้วงไบโอให้ได้นะ แต่ผมไม่รู้นะว่าแบบ เขาไปโดนตัวไหนมานะ แบบว่าไปโดนใครฆ่ามานะ ตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวก็ ตีคลิปทำเลนไปเหมือนเดิมครับ ตอนนี้น่าน่าจะรวยมากเลยนะครับ ผมแบบฟาร์มบ้านเขาจนรวยนะ ตอนนี้เรายังห้าวไม่ได้นะทุกคน dark เกิดด้วย dark สิบห้า แล้วช็อตนี้เรามาโซน dark นะ แล้วลิกเตอร์หลุดเดี่ยวมาเป็นโรนัลโดอย่างนี้ ยังไงกองหน้าเฮ้ยผมโดนตันครับโห combo ดีแลกกับไวโอนี่ทำเราจุกอยู่นะ เดี๋ยวผมขายธนูออก ก่อเกิด ทำไมกูไม่เกิดอะ
พงไพร มีทุก
เฮ้ยผมเหนื่อยกับดีแลกมากนะ แล้วช็อตนี้จะมาตอดเขาทำไมกูเจ็บเองเนี่ย โอ้โห แล้วเจอลิกเตอร์อีก โอ้ นี่โอ้ อะ ตายเถอะ ตายก็ได้ เออ น่าจะขนาดนี้
ไว้ให้ดี
เราต้องเข้าใจครับ เป็นคนรวยก็งี้แหละครับ มีคนมาขอลายเซ็นค่อนข้างเยอะนะ คือ sup เราเนี่ยเขาโซนไม่เป็นนะ เขาเล่นแปลกๆนะ ก็ต้องยืนเองให้ไหวนะ อยู่คนเดียวให้เป็น แล้วช็อตนี้เหมือนจะจบบ้านแล้วนะครับ รีบไปครับทุกคน โอ้ โอเค น่าจะจบนะ รีบไปนี่ไม่ใช่ไปช่วยนะครับ ไปแอคครับผม ในเกมนี้ก็ชนะไปนะ ถึงแม้ว่าต้นเกมเราจะอ่าได้ใช้รองเท้า เจาะเวทแป๊บเดียวนะครับ มันก็ไม่แป๊บนะ มันก็นานอยู่ โอเคก็มันก็ถือว่าเล่นได้นะทุกคน damage ช่วงต้นเกมเนี่ยก็ถือว่า boost มาได้ดีเลย แต่ว่าช่วง late game เนี่ย อ่าเล่นยากนะ ถ้าเจอทีมแบบนี้นะครับ เนี่ยดีแลกเม็ดม่วง ก็เป็นว่าถ้าชอบกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ถึงไม่ชอบก็ต้องกดนะครับ